คลิปนี้จะมารีวิวคุกกี้น่าปั้นแล้วก็ไม่น่าปั้น อัปเดตล่าสุดในธีมฤดูหนาวกัน ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเราร้าน CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆ ถูกกว่าเติมเงินเอง ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าผมก็เติมกับร้านนี้เป็นประจำเลย ถ้าใครสนใจเติมเกมมือถือสามารถติดต่อทางร้านได้เลย ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับผมปกติแล้วเนี่ยเกม Cookie Run Kingdom เนี่ยจะมีโหมดหนึ่งให้เรากดที่ 3 ขีดบนขวา แล้วกดคำว่าหอเกียรติยศนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นการโชว์ว่าใน Kingdom Arena Season ล่าสุดเนี่ย top เซิร์ฟของแต่ละเซิร์ฟเนี่ยเขาใช้คุกกี้ตัวอะไรหลักๆ บ้าง ใช้ทีมอะไรหลักๆ บ้าง เราสามารถดูตรงนี้เพื่ออ้างอิงบางส่วนได้ อาจจะไม่ใช่ทั้งหมด เพราะว่าบางตัวอาจจะเฉพาะทาง บางตัวอาจจะแค่ arena อะไรประมาณนั้น ฉะนั้นดูไว้เป็นแนวทางคร่าวๆได้นะครับ เพราะว่าคลิปเราก็ไม่ได้มีแบบทุกสัปดาห์อะไรขนาดนั้น บางช่วงผมอาจจะไม่ได้อัปเดตเพื่อนๆก็สามารถส่องดูจากในเกมบ้างได้นะครับไม่ก็ดูจากนี่ใน arena ได้แหละว่าtop เซิร์ฟน่ะใช้เป็นคุกกี้อะไรกันตั้งป้องกันเป็นอะไรกันอะไรประมาณนั้น พอจะดูได้ในระดับหนึ่งนะ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับคุกกี้ระดับ rare แล้วก็ common ของเกม Cookie Run Kingdom เนี่ยนะครับ ผมไม่แนะนำให้ปั้นสักตัวเลยนะครับ ไม่ดีเลยสักตัวเลย ฉะนั้นข้ามได้ข้ามเลยนะครับ เราจะปั้นแค่คุกกี้ epic หรือสูงกว่าเท่านั้น เริ่มจากแถวล่างนะครับ แถวล่างตัวที่โอเคก็จะมีทับทิม
ใครๆก็มีด้านมืด
ตัวนี้ก็ดีในเรื่องของการ heal แล้วก็ buff พลังโจมตีใช่ไหมครับ คะแนนความน่าปั้นผมอาจจะให้อยู่ที่ประมาณ 6 คะแนนจาก 10 คะแนนนะครับ แล้วก็แถวถัดมาไม่มีเลยนะครับผมแถวนี้ Snow King
ลองปั้นหิมะแก้เหงาดูสิ
ตัวนี้ เป็นตัวที่เพิ่งมี candy มาอัปเดตล่าสุดนะครับ ตัวนี้ถ้าเราเล่นกับคุกกี้ราชินีน้ำแข็งที่มีแยมโซนเนี่ย เป็นคุกกี้ที่ดีมากๆนะครับ arena ดีอะไรหลายๆอย่าง และตัวมันถึกด้วยนะครับทำท็อปปิ้งง่าย แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้แยมโซนเลเวลสูงก็ใช้งานได้ดี
ไม่ต้องอบ มันร้อนเกินไปจริง ๆ
รวมถึงใช้ในการตีบอสกิลได้ด้วยสำหรับคนที่ของไม่ได้แน่นมากนะครับ ผมคิดว่าตัวเนี้ยความน่าปั้นผมให้อยู่ที่ประมาณ 8 คะแนนเลยนะครับ เป็นหนึ่งในตัว candy ระดับ epic ที่ดีนะครับ เป็นตัวที่ใช้ลง arena ได้จริงเพราะว่า
ถ้านำหิมะมากองเยอะๆ
candy คุกกี้ระดับ epic บางตัวใช้ลง arena ไม่ได้
ก็จะปั้นเพื่อนตัวโตๆได้
ตัวที่ใช้ได้เนี่ย บางตัวก็ติด meta แป๊บเดียว ตัวเนี้ยผมไม่มั่นใจว่าจะติด meta นานขนาดไหน อย่างส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็ทำไว้ที่บวก 14 เนี่ย ก็ใช้งานจริงในการตี arena แบบสูงๆได้แล้ว มันไม่จำเป็นต้องบวกเยอะ บวกเยอะดีกว่าแน่นอน แต่บวกน้อยบวก 10 ขึ้นไปใช้ได้ไหม ใช้ได้ครับ แถวถัดไปนะครับชะเอมถึงข้าวลาย แถวนี้ไม่มีตัวแนะนำเลยสักตัว แถวเอสเปรสโซ่ถึงชูครีม ชูครีมเป็นตัวที่น่าสนใจในการลงด่านนะครับเพราะว่าเป็นตัวทั้ง
เวทจันเซียวเป็นเวทที่อันตรายมาก
buff ความแรงให้กับทีม แล้วก็ heal ค่อนข้างแรงนะครับ ตัวนี้ผมคิดว่าถ้าจะทำ candy พิเศษควรจะบวก 20 เป็นต้นไปนะครับ ตัวนี้ความน่าปั้นเนี่ยผมให้อยู่ที่ประมาณ 7-8 คะแนนเลยนะครับ โดยเฉพาะในโหมดศึกผู้พิทักษ์ที่อัปเดตมาใหม่เนี่ยชูครีมค่อนข้างใช้งานดีมากๆ ช่วยในการผ่านด่านไปได้ไกลมากๆนะครับ แต่ arena เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะ
ฉันเชื่อว่าความล้มเหลวจะเป็นบันไดสู่ความสำเร็จ
ชูครีมจะเหมาะสำหรับการลงด่านแล้วก็ศึกผู้พิทักษ์ แต่ arena เป็นตัวที่กากนะครับผม แถวถัดมาครับแอลมอนถึงเพสตี้ตัวที่น่าสนใจก็จะเป็นเพียววานิลา
เมื่อก่อนนี้ก็เคยร่วมออกผจญภัยกับเหล่าผองเพื่อน
เพียววานิลาเป็นคุกกี้ที่ผมมองว่าลงด่านแล้วก็ลง arena เนี่ยกลางๆ คือไม่เก่งแต่ก็ไม่กาก ผมคิดว่าความน่าปั้นจะอยู่ที่ประมาณ 7 คะแนนนะครับ คือใช้ได้ถ้าไม่มีตัว heal จริงๆ แต่ต้องบอกก่อนเกมเนี้ยตัว heal เนี่ยมันมีตัวที่แบบได้ 10 ได้ 9 เยอะที่ผมกำลังจะพูดหลังจากนี้ ฉะนั้นสำหรับคนไม่มีจริงๆเนี่ยเพียวได้ แต่เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ถัดไปเป็น
แม้อยู่ในที่มืด
คุกกี้ลูกเกดดำเป็นคุกกี้ที่ลงด่านห่วย arena ก็ห่วย
ก็มองเห็นทุกสิ่ง
ใช้งานแค่การตีบอสกิลและการตีบอสกิลเนี่ยใช้กับผู้เล่นที่ต้องของแน่นๆด้วยของน้อยๆก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ไม่ได้โดดเด่นมากนัก คือถ้าคุณเป็นคนที่ผู้เล่นใหม่เลยเนี่ยลูกเกดข้ามเลย เพราะว่ากว่าคุณจะได้ทำทีมตีบอสอ่ะกว่าจะถึงวันนั้นอ่ะไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนทีมไหมและลูกเกดอ่ะมันเป็นตัวที่อยู่ในตำแหน่งตัวตีบอสที่มีโอกาสโดนแทนที่เสมอมันเป็นตัวเสริมไม่ได้เป็นตัวหลัก
บางครั้งก็ต้องจู่โจมก่อน
ถ้าผู้เล่นใหม่เนี่ยผมไม่แนะนำแต่ถ้าใครที่ระดับกลางหรือระดับสูงเนี่ย
เพื่อเอาชีวิตรอด
candy ลูกเกดจำเป็นไหมโอ้จำเป็นในการตีบอสกิลแต่มันก็ใช้ตัวอื่นทดแทนได้ถ้าคุณไม่อยากทำจริงๆนะอันนี้แล้วแต่กิลจริงๆบางกิลเขาบังคับว่าคุณต้องลูกเกดบวก20บวก30ถ้าคุณอยากจะได้กิลดีๆ buff ดีๆเนี่ยลูกเกดเป็นตัวที่จำเป็นในการเล่นเพื่อต่อยอดในการได้สิ่งต่างๆในการเข้ากิลตามต่อมานะครับ แถวถัดมาเป็นมะเดื่อถึงมะม่วงนะครับแถวนี้ตัวที่ต้องพูดก็คือนางฟ้าทะเล
จะไม่ลังเลอีกแล้ว
นางฟ้าทะเลเป็นคุกกี้ที่จะเก่งก็ต่อเมื่อคุณมีดาวทั้งหมด3ดาวปลุกพลังหรือก็คือ8ดาวแล้วก็แยมสโตนบวก15เป็นต้นไป นะครับซึ่งถ้าคุณทำถึงเงื่อนไขตามที่ผมบอกแล้วเนี่ยตัวเนี้ย arena เนี่ยก็เก่งใช้ได้แต่ไม่ได้เข้าขั้นโกงนะลงด่านก็ดีนะครับผมคิดว่าตัวเนี้ยความน่าปั้นถ้ากรณี8ดาวกับแยมสโตนบวก15แล้วผมคิดว่าความน่าปั้นอยู่ที่ประมาณ 7-8 คะแนน8คะแนนแล้วกันมันโอเค arena เนี่ย damage มันแรงมันดีนะครับแต่มันต้องอาศัยตัว combo เล่นด้วยหน่อยแล้วก็ตามที่ผมบอกไปมันใช้ทรัพยากรเยอะ
ความเม็ดทรายให้กระจัดกระจาย
ถ้าผู้เล่น ใหม่เนี่ยข้ามเลยนะครับนางฟ้าทะเลข้ามเลยจริงๆถ้าผู้เล่นที่เล่นมาสักพักและเล่นมานานแล้วเนี่ยผมก็ยังแบบให้คุณคิดดีๆนะก่อนจะมาทางนางฟ้าทะเลเพราะว่ามันเฉพาะทางมากๆนะครับ มะม่วงนะครับ
ทางอยู่เหรอ
มะม่วงเป็นตัวที่ลงดาดโอเค
ตามฉันมาสิ
arena กลางๆนะครับใช้ตีบอสกิลได้ตำแหน่งเดียวกับลูกเกดผมคิดว่าตัวเนี้ย ภาพรวมความน่าปั้นเนี่ยผมให้อยู่ที่ประมาณสัก สัก7คะแนนได้อยู่นะครับผมเป็นตัวที่ใช้ลงศึกผู้พิทักษ์ก็ได้ดีนะครับ ลงด่านก็โอเค แถวถัดมาเป็น Holy Berry ถึง Lilac แถวนี้ตัวที่น่าสนใจก็จะมีฉลามเชอร์เบตตัวนี้เป็นคุกกี้ที่เด่นในเรื่องของการลง arena โหมดอื่นแม่งกากมากนะครับ arena เป็นตัวที่เก่งไหมตอนนี้กลางๆนะครับ ความน่าปั้นผมให้อยู่ที่ประมาณ6 ถึง 7 คะแนนเท่านั้นนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย meta จะเล่นเป็นตัวที่เป็นแช่แข็งแล้วฉลามเจอแช่แข็งโอ้ยเหนื่อยนะครับผมคิดว่าไม่ได้ดีขนาดนั้นในตอนนี้นะครับผมแล้วก็น้ำหมึกเป็นตัวที่ลงดาดถ้านะตอนนี้เทียบกับตัวอื่นๆเนี่ยกลางๆแล้ว arena ก็กลางๆ มันจะมีข้อดีอยู่อย่างเดียวเลยนะ ก็คือใช้ในการตีบอสกิลซึ่งเป็น damage หลัก แล้วก็ผมยังไม่เห็นวี่แววของการเปลี่ยน meta ของบอสชาเอมในการใช้น้ำหมึกเลย เพราะมันติดมานานมาก มันติดตั้งแต่วันที่เขาปรับบอสชาเอมปุ๊บ มันก็ติดมาตลอดจนถึงทุกวันนี้นะครับผมคิดว่าเอ้ยตัวเนี้ยผู้เล่นใหม่ก็ข้ามเหมือนกันนะครับ ก็จะเหมือนกรณีลูกเกดนะ ถ้าคุณอยากได้กิลที่ดีขึ้น อยากพัฒนา ID เพื่อไปหากิลที่มันดีๆเนี่ย ตัวนี้ก็จำเป็น แต่ถ้าคุณไม่ซีเรียสเรื่องกิลก็ทำ candy เวลน้อยๆก็ได้ แล้วแต่นะครับ ตัวถัดมาเป็นพาเฟ่นะครับ
ท่วงทำนองครั้งนี้อาจจะรุนแรงหน่อยนะ
พาเฟ่เป็นคุกกี้ที่ลง arena นี่คือดีมากนะครับ และในช่วงนี้จะยิ่งโกงสุดๆ เพราะว่าเป็นตัวที่รับมือทีมน้ำแข็งได้ดีมากๆนะครับ การลงดาดก็กลางๆไปทางดี ผมคิดว่าความน่าปั้นตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 8 ดาวนะครับ ตัวนี้อาจจะเฉพาะทางเฉพาะ arena ไปหน่อย แต่ถ้าใครชอบ arena เนี่ย ไอตัวนี้เนี่ยจำเป็นนะครับผม ต่อมาเป็น Holy Berry นะครับ Holy Berry ตอนนี้เป็นตัวแทงที่ใช้ได้ดีใช้ได้เยี่ยมนะครับผมคุณจะเล่นเป็นทีมที่มีแท้ง1ตัวก็มีอยู่บ้าง
การสร้างมิตรภาพ ใหม่ๆ คือเรื่องน่ายินดี
2 ตัวก็ใช้ได้นะครับผม ก็ผมคิดว่าแล้วก็ลงดาบก็กลางๆก็โอเคก็ดีนะครับ ผมคิดว่าความน่าปั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 8 นะครับ 8 หน่อย แต่มันดีกว่านางฟ้าทะเลหน่อยตรงที่มันปั้นง่ายกว่า
ความคิดถึงถาโถมเข้ามาดังเกลียว
คือนางฟ้าทะเลเงื่อนไขมันเยอะแต่ Holy Berry เนี่ยมัน
ต่อให้ล้มแล้วล้ม
ขอแค่ตัวมันก็พอแล้วไง
ก็ลุกขึ้นใหม่ได้
นะครับแน่นอนดาวเยอะมันถึก แต่มันไม่ได้แบบมีเงื่อนไขขั้นต่ำที่สูงมาก เหมือนอย่างนางฟ้าทะเลนะครับมันก็เลยคือดีผมมองว่ามันดีใกล้ๆกันนะครับ Holy อาจจะดี arena กว่าหน่อย แต่ลงด่านนางฟ้าทะเลมันดีกว่า ก็เลยให้คะแนนเท่ากัน แต่มันจะมีข้อดีกว่าที่ว่าปั้นง่ายกว่านะครับ
หากชนแก้วกันแล้ว ก็นับเป็นสหายของข้า
แล้วก็ตอนแรกอ่ะไอตอนระบบแรกที่มันมีให้เลือก Ancient ฟรี3ตัวใช่ไหมครับ Holy เพียวแล้วก็เจ้าตัว Dark Ogo ใช่ไหมถ้าคุณยังไม่ได้คุกกี้ที่ชื่อ Crimson Corel เนี่ย
การสร้างมิตรภาพใหม่ๆ คือเรื่องน่ายินดี
ไปทาง Holy Berry ได้เลยนะครับ แต่ถ้าคุณมี Crimson Corel แล้วคุณจะเลือกเพียวก็ได้ หรือจะมา Holy ก็ได้ ถัดมาเป็นแถวของ Raspberry ถึงพายฟักทอง 5 ตัวนี้กากทุกตัวเลยข้ามได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นแถวของปุยฝ้ายถึงอัศวินซีรอนนะครับ ปุยฝ้ายเนี่ยเป็นคุกกี้ที่ มีโอกาสที่จะมี candy ในอนาคตนะครับ แต่ผมไม่มั่นใจว่าจะมีไหม แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีหรอกนะครับผมก็เป็นตัวที่ลงดาบกลางๆ arena กากเลย แล้วก็ใช้แค่ในการตีบอสกิลชาเอม ฉะนั้นสำหรับคนที่เริ่มต้นเล่นใหม่เนี่ยตัวนี้ข้ามเลยนะครับ แต่ก็เหตุผลเดียวกับน้ำหมึกลูกเกดเลยคือถ้าคุณอยากได้กิลที่ดีขึ้นพัฒนา ID เนี่ย ก็ทำดาวตัวนี้ได้ ตัวนี้มันมีให้ฟาร์มในโหมด master อยู่เนี่ย มันทำดาวไม่ยากมากนัก แล้วก็ตัวที่อัปเดตมาใหม่ล่าสุดคือเจ้าตัวราชินีน้ำแข็งนะครับ
ชีวิตที่อบอุ่นด้วยเสียงภายในเป็นเวลานาน
ตัวเนี้ย ก็เป็นตัวที่มีแยมสโตน ฉะนั้นถ้าคุณจะเล่นตัวเนี้ยคุณต้องทำแยมสโตนบวก1เป็นต้นไปดีไหมก็ดีแล้วนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวที่เสริมให้กับทีม ซึ่งเราไม่ต้องใช้ในส่วนของด้านเสริมก็ได้ เพราะว่าแยมสโตนมันเป็นการ buff เพื่อนร่วมทีมธาตุน้ำแข็งใช่ไหมครับ แต่ตัวมันเองอ่ะถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการ buff เพื่อนร่วมทีม buff แค่ตัวมันเองตัวเดียวอ่ะก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งแล้วก็ดีมากๆนะครับผมแล้วก็ใน arena season ล่าสุดนี้ก็คือเกลื่อนเลยนะครับผมทั้งทีมหิมะทีมปกตินะครับผมไอตัวเนี้ยเป็นตัวที่ตึงแล้วก็ดีมากๆ ผมคิดว่าน่าปั้น
ไม่ต้องกลัว
ดาวน้อยปั้นได้ไหม
ทุกสิ่งย่อมเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ
ดาวน้อยมันจะติดปัญหานิดนึงคือถ้าลง arena เนี่ยคุณต้องใช้ท็อปปิ้งลดเสียหายให้มันอึดขึ้น หรืออาจจะต้องมีการใช้ตัวอื่นที่มาช่วยเจ้าตัวนี้ แต่ถ้าคุณสามารถเล่นตัวนี้ให้มันยืนอยู่รอดได้นานๆเนี่ย เป็นตัวที่ damage หมู่แรงมากๆ แล้วก็ปั่นป่วนสนามได้ค่อนข้างดีนะครับ ผมคิดว่าความน่าปั้นเนี่ยผมให้อยู่ที่ 10 เลยนะครับ ตัวนี้ดีจริงๆ แล้วก็ลงด่านเนี่ยมันก็จะมี damage หมู่ ยิ่งโดยตัวนี้นะใช้ในการลงศึกผู้พิทักษ์ซีซั่นล่าสุดนะ
ไม่ต้องกลัว ทุกสิ่งย่อมเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ
โอ้โคตรดี โคตรดีมากนะครับ ผมก็ใช้ตัวนี้ในการเคลียร์เจ้าตัวติด top เซิร์ฟได้เลยนะครับผม แล้วก็ซีรอน
ชุดเกราะเงินช่วยย้ำเตือน
ซีรอนเป็นคุกกี้ที่ลง arena ถ้าในตอนนี้เป็นตัวที่กลางๆแล้วนะครับ ไม่ได้เก่งไม่ได้กาก ลงโหมดอื่นก็ไม่ดีนะครับผมคิดว่าตัวนี้ไม่ค่อยน่าปั้นเท่าไหร่ ความน่าปั้นจะอยู่ที่ประมาณ 6 คะแนนเท่านั้น patch นี้ไม่ค่อยดีจริงๆสำหรับซีรอนนะครับ แถวถัดมาเป็นครีมคอสถึงดาร์กโกโก้แถวนี้ไม่มีตัวไหนน่าปั้นสักตัวเลยนะครับผมกากทุกตัวข้ามได้เลยนะครับ แถวถัดไปเป็นคุกกี้ครีมยูนิคอร์นถึงคุกกี้ไวเบอร์รี่
อย่าคิดจะทำเรื่องไร้สาระล่ะ
แถวนี้ก็กากทุกตัวข้ามได้เลยนะครับ แถวถัดมาเป็น BTS ตัวนี้แล้วก็จนถึงกัปตันคาเวียนะครับ
ว่ากันว่าทะเลเป็นบ่อเกิดของชีวิต
ตัวที่ต้องพูดก็จะมีกัปตันคาเวีย
ฉันเองก็ไม่สนเรื่องตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิหรอก
ตัวเนี้ย ลงดาดกลางๆ arena กากนะครับ
ขอแค่ปกป้องเจ้าพวกนั้นได้ก็พอ
เราก็ใช้แค่ในการตีบอสกิลฉะนั้นเหมือนเดิมผู้เล่นใหม่ไม่แนะนำข้ามได้เลยนะครับ แต่ถ้าคุณเหมือนเดิม ถ้าคุณอยากพัฒนา ID ไปหากิลที่ดีขึ้น ตัวนี้ก็เป็นตัวที่จำเป็นต้องทำดาวนะครับผมแต่มันไม่ได้ยืดหยุ่นไง มันใช้แค่ในโหมดนั้น ต่อไป Black Pearl Yam Stone นะครับ เป็นตัวที่ดีไหมโอ้โหโคตรดีนะครับ ลง arena นี้ก็คือดีมาก ผมยังให้เจ้าตัวนี้ลง arena เต็ม 10 อยู่นะ แล้วก็ลงดาบก็ยังดีเหมือนเดิม ผมคิดว่าความน่าปั้นตัวนี้10 10 เต็ม 10 นะครับผม แต่ทีเนี้ยบางคนอาจจะลังเลระหว่างแบ็คเพร์ลกับราชินีน้ำแข็งนะครับ ว่าเอ้ยเราจะไปทางตัวไหนดีนะครับ ผมคิดว่าถ้าคุณทำแบ็คเพร์ลถึงบวก 20 แล้วอ่ะ
ทั้งตัวเล็ก
คุณไปทำราชินีต่อก็ได้นะ เพราะว่าแบ็คเพร์ลเนี่ยถ้ามันจะโหดกว่านี้ก็คือตอนกรณีบวก 30 ซึ่งบวก 20 ไป 30เนี่ยมันใช้ของเยอะมากจริงๆ คุณสามารถแบ่งทรัพยากรบางส่วนเพื่อไปทำราชินี อาจจะสักบวก 10 บวก 15 หรือบวก
ชีวิตที่ถูกแช่แข็งจะแตกเป็นผุยผง
20 ก็พอแล้วแล้วคุณค่อยมาตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าคุณจะไปลุยแบ็คเพร์ลต่อ
และร่วงหล่นลงบนผืนดินนี้
หรือจะกด เจ้าตัวราชินีต่อ ผมคิดว่าถ้าบวก 20 แบ็คเพร์ลแล้วแบ่งมาทำราชินีได้
ถ้าโกรธมากเดี๋ยวจะจุดไฟ
แต่ผมยังไม่สามารถตอบได้ว่าถ้าบวก
จุดเผาอะไรนะ
30 เท่ากันตัวไหนดีกว่า เพราะว่าผมยัง
ไม่ต้องกลัว
เขาเรียกว่านะตอนที่อัดคลิปนี้เนี่ย
ทุกสิ่งย่อมเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ
คนที่มีราชินีบวก 30มันน้อยมาก มีแค่ไม่กี่คน นะครับผมก็เลยค่อนข้างเทียบยากแล้วผมไม่ได้จับเองด้วย คือซีซั่น arena ที่แล้วอ่ะ คนที่ผมเจอเขาบวก 29 อยู่ไง ก็เลยยังไม่รู้เอ้ยถ้าบวก 30 แล้วอ่ะ
น้ำแข็งที่แช่แข็งแม้แต่กาลเวลาได้
มันจะตึงมากขนาดไหนนะครับ แต่ผมคิดว่าราชินีบวก
ก็ไม่ต่างอะไรไม่ต้องกลัว
20 นี่ก็ตึงมากๆแล้วนะ
ทุกสิ่งย่อมเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ
เพราะ patch ที่แล้วอ่ะผมใช้ราชินีเยอะกว่าแบ็คเพร์ลแล้วก็ใน Kingdom Arena ของเซิร์ฟเวอร์ Dark Gogo เนี่ย เราจะเจอคนใช้เป็นราชินีเยอะกว่าแบ็คเพร์ลพอสมควร
ไม่ว่าใครก็มีพลัง ที่จะทำให้ดินแดนแห่งนี้สวยงามได้
นะครับในทีมป้องกันแต่เซิร์ฟอื่นๆเนี่ยผมคิดว่าแบ็คเพร์ลอาจจะเยอะกว่ามั้งถ้าเดานะครับ แต่ก็คือแบ็คเพร์ลไม่ได้ตก meta บางคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าเอ้ยราชินีมาแบ็คเพร์ลตก
ชีวิตที่ถูกแช่แข็งจะแตกเป็นผุยผง
meta ผมคิดว่าไม่ ผมคิดว่าแบ็คเพร์ลก็ยังเป็นตัวที่ดีมากๆแล้วก็ใช้งานได้ดีอยู่นะครับ
ยิ่งโดนก็ยิ่งจมสู่ห้วง
บางคนแม่งใส่ 2 ตัวเลยนะครับผม ซึ่งมันก็มีทีมที่ใช้งานจริงๆนะกรณีเล่นทั้งแบ็คเพร์ลแล้วก็ราชินี แล้วก็เล่นได้ดีด้วย
ชีวิตที่ถูกแช่แข็งจะแตกเป็นผุยผง
แล้วก็ตัวชาวเนี่ยลงดาบก็พอโอเคนะ แต่ลงโหมดอื่นกากมาก ตัวนี้ก็ไม่ได้แนะนำเท่าไหร่นะครับ ถัดมา BTS เนี่ยไม่แนะนำให้ทำเลยสักตัวนะครับ แถวถัดมาเป็นลูกสนจนถึง BTS RM นะครับผม แถวนี้ตัวที่น่าสนใจเหรอจะเป็น ซอเบนะครับ ซอเบเป็นคุกกี้ที่ลงดาบก็ดีนะครับ แล้วก็ arena เนี่ยถ้าเล่นกับราชินีน้ำแข็ง เป็นตัวที่ใช้งานได้ดีเลยนะครับ เราก็จะมีแยกคะแนน2ส่วนเนาะ ถ้าคุณไม่ได้เล่นกับราชินีน้ำแข็งเนี่ยหมายถึงไม่ได้ทำแยมราชินีน้ำแข็งเนี่ย ผมว่าตัวนี้ความน่าปั้นน้อยจะอยู่ที่ประมาณ7ซะด้วยซ้ำแต่ถ้าคุณเล่น arena เราใช้ราชินีน้ำแข็งคู่ด้วยกันเนี่ย ผมคิดว่าเอ้ย arena มันจะอยู่ที่ประมาณ 8-9 คะแนนเลย ก็คือใช้งานได้ดีอาจจะไม่ได้เข้าขั้นโกงหรือเก่งมาก แต่ก็เข้าขั้นเก่ง นะครับ ก็ถ้าเล่นกับราชินีก็ 8-9 ถ้าไม่เล่นก็ 7 นะครับ ถ้าไม่ได้เล่นกับราชินีเนี่ยผมว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ในตอนนี้นะ แถวถัดมาเป็น Stardust ถึงนักพยากรณ์นะครับ
ดาวที่เรามอง
โอ้ แถวนี้มีตัวที่ต้องพูดเยอะ เริ่มจากแสงจันทร์ก่อน แสงจันทร์ใน arena เนี่ยผมกล้าพูดเลยว่าในตอนนี้นะ ในการตีแบบระดับ top serv อะไรเงี้ย เป็นตัวที่เกือบจะตก meta อย่างสมบูรณ์ ก็คืออ่ะมันเก่งไหมเก่งแค่เผอิญราชินี Black Pearl Gold Cheese มันดีกว่า คือซีซั่นที่แล้วอ่ะราชินีไม่มาเอ้ยแสงจันทร์เยอะจริง แต่ไม่ใช่กับซีซั่นนี้ ซีซั่นนี้เนี่ยแสงจันทร์ drop ไปแบบเยอะมากยังเห็นได้ชัดเลย ฉะนั้นถ้าคนที่เอ้ยเล่นระดับสูงหรือเล่นจริงจังในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย ผมคิดว่าแสงจันทร์อาจจะหยุดทำก็ได้ แต่ถ้าคนที่เล่นใหม่อะไรเงี้ยเอ้ยแสงจันทร์เป็นตัวที่ดี เพราะว่ามันทำง่าย มันทำง่าย คือมันไม่ต้องแยมโซน มัน skill หมู่มันใช้งานไม่ซับซ้อนมากนัก ผมคิดว่าความน่าปั้นตัวเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณสัก8คะแนนได้อยู่นะ8-9 คะแนนนะครับ แต่ถ้าแบบ rank น้อยกว่านั้นอะไรเงี้ย ผมคิดว่ายังคงมีคนใช้อยู่บ้าง ตัวถัดมาเนี่ยเป็น Milky Way นะครับ Milky Way เนี่ยเป็นคุกกี้ที่ลงด่านก็โอเค arena กาก แล้วก็เป็นตัวที่สำคัญในการตีบอสทั้ง2บอสเลยนะครับ ผมคิดว่าตัวเนี้ยเหมือนเดิมเหมือนกรณีตัวตีบอสทั่วๆไปคือถ้าผู้เล่นใหม่ก็ข้ามไปเลยนะแต่ถ้าคุณอยากพัฒนา ID หากิลที่ดีขึ้น ตัวนี้ก็จำเป็นนะครับผม แล้วก็แถวนี้Stardust นะครับ
ดาวเกิดมาและอยู่เพื่อใคร
Stardust เนี่ยมารอบนี้ drop ลงไหม drop ลงแต่ไม่ขนาดแสงจันทร์นะครับแสง Stardust เนี่ยยังเจออยู่บ้างแล้วก็ซีซั่นที่แล้วผมก็ใช้ Stardust ในการไต่ arena ด้วยนะครับแล้วก็ลงดาบก็ยังดีอยู่ ผมคิดว่าตัวเนี้ยความน่าปั้นผมให้อยู่ที่ 9 คะแนนนะ ก็ยังเป็นตัวที่ดีมากๆ แต่ผมจำได้ว่าก่อนหน้านี้ผมน่าจะให้ 10ซะด้วยซ้ำมั้ง แต่รอบนี้ก็ drop ลงเพราะว่าราชินีมันเก่งจริงๆ และพอราชินีมามันทำให้มีตัวเลือกในการเล่นทีมน้ำแข็งมากขึ้นนะครับผม ถัดไปเป็นแถวของดากอนถึงโดนัทอวกาศนะครับ ตัวแรกโดนัทนะครับ โดนัทเป็นตัวที่ลงดาบก็โอเค arena กาก ตีบอสก็ดี ตีบอสก็ดีนะครับ ก็จะเหมือนกรณีมิลกี้เลย เหมือนพวกตัวตีบอส ก็คือผู้เล่นใหม่ก็ไม่แนะนำนะครับมันผู้เล่นใหม่เนี่ยตัวตีบอสไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ หมายถึงว่ากว่าเราจะปั้น ID จนที่พอจะตีบอสไหวเนี่ย มันใช้เวลาอยู่นานนะแต่คุณเล่นมาแล้วสักพักหนึ่งเอ้ยโดนัทก็จำเป็นในการตีบอสก็ทำก็ได้ ตัวมันเก่าแล้วนะครับ แล้วก็น้ำลูกพรุน
อยากจะลองสัมผัสเวทมนต์ที่เกิดจากน้ำยาวิเศษดูไหม
น้ำลูกพรุนลงด่าน arena ก็กลางๆเฉยๆนะครับ แต่เป็นตัวที่สำคัญในการตีบอสมังกร ซึ่งเป็น damage หลัก คือตั้งแต่มีการตีบอสมังกรขึ้นมาที่มันเพิ่งกลับมาตีเนี่ย ไม่ว่าทีมจะเปลี่ยนไปขนาดก็ตามเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวที่ยืนพื้นอยู่เสมอและผมคิดว่าน่าจะยืนไปสักระยะเลยนะครับ
เห็นว่าขีดจำกัดเป็นสิ่งที่เรากำหนดขึ้นมาเอง มาลองดูไหม
ตัวเนี้ยผมคิดว่าทำดาวเยอะได้ไหมจริงๆเป็นตัวตีบอสเนาะคำตอบคงคล้ายๆกัน แต่ถ้าคุณจะต้องเลือกตัวที่จะทำในการตีบอสก่อน แล้วคุณอยากเน้นเนี่ย ผมจะเชียร์ว่าให้คุณทำน้ำลูกพรุนก่อน แล้วก็ค่อยน้ำหมึกเพราะว่าน้ำลูกพรุนเป็นตัวที่สำคัญในการตีบอสมังกร ซึ่งตอนนี้เนี่ยในแต่ละกิลเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะนิยมที่บอสมังกรเป็นหลักก่อนบอสชายเป็นรอง แล้วก็เทวทูตอันดับสุดท้าย ซึ่งตัวนี้เป็นตัวสำคัญในการตีบอสมังกรฉะนั้น
ฉันสู้โดยเชื่อมั่นในน้ำยาวิเศษเพียงอย่างเดียวนะ
เป็นตัวที่ควรจะดาวเยอะนะครับตัวที่ควรจะดาวเยอะผมคิดว่าทยอยทำได้
ในที่สุดก็ได้เจอผู้ที่รู้จักฉันดีสินะ
ผมไม่คิดว่า meta มังกรจะเปลี่ยนได้ง่ายขนาดนั้นนะครับผมก็เลยคิดว่าลูกพรุนน่าจะค่อนข้างอยู่ยาว ต่อไปเป็นดากอนนะครับ
ท้าทายข้า
ดากอนลงดาบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แล้วก็อารีนาเป็นตัวที่กลางๆ ผมว่าไม่ได้เก่งมาก บางคนใช้แล้วเก่งใช่ แต่กรณีแบบ 10 ดาวไงนะครับ แล้วมันก็แบบต้องทีมเฉพาะด้วยอะไรเงี้ย ผมคิดว่าตัวเนี้ยความน่าปั้นอยู่ที่ประมาณ 7 คะแนน เป็นตัวที่กลางๆ คือไม่ได้เก่งมาก แต่ก็เก่งไหมก็เก่งก็พอใช้ได้ แต่ไม่ได้กากแน่นอน แต่ก็ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ ผมก็ไม่ได้ใช้ <laughs> แถวถัดมานะครับ เป็น Rockstar ถึง Royal Magareen นะครับ มาการีเป็นตัวตีบอส ผมคงไม่ต้องพูดซ้ำว่าทำไมนะครับผม โอเคนะ ทัตตาแตง
มีการโจมตีที่มีเพียงคุกกี้ตัวเดียวเท่านั้นที่ทำ
ไอตัวเนี้ยเป็นตัวที่ลงดาดโคตรเก่ง ผมใช้ว่าโคตรเก่งเลยนะ แล้วก็ arena กากนะครับ ตีบอสไม่ได้ แต่ในตอนนี้เหมือนเกมเขาพยายามเพิ่มความสำคัญของโหมดที่เกี่ยวกับลงดาดต่างๆ ซึ่งถ้าเป็นโหมดที่ลงดาดต่างๆเนี่ยตี monster เนี่ยโอ้ทัตตาแตงนี่สุดยอดนะผมคิดว่าความน่าปั้นตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 7 คะแนนเลยนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยถ้าไม่ได้ซีเรียสกับการลงดาดเนี่ยตัวนี้ก็ไม่จำเป็นหรอก แต่ถ้าบางคน ซีเรียสโดยเฉพาะศึกผู้พิทักษ์เนี่ยโอ้ตัวนี้จำเป็นมากนะครับ ต่อไป Snapdragon Snapdragon เนี่ยความน่าปั้นผมให้ 10 นะครับ เป็นตัวที่ยังโดดเด่นใน arena ถึงแม้ว่าจะมีเยติน้ำแข็งย้อยมา แต่ก็ไม่ได้ทำให้ Snap เล่นน้อยลงแต่อย่างใด ก็ยังใช้ Snap กันเกลื่อนเหมือนเดิม อาจจะเพราะว่าเยติดาวน้อยกันหรือเปล่า ฉะนั้นถ้าในตอนนี้เนี่ย Snapdragon เป็นตัวที่ผมให้ 10 เต็ม 10 อยู่ แต่ในอนาคตถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเรื่องเยติเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผม ถ้าเริ่มเล่นใหม่อะไรเงี้ยผมก็คิดว่า ถ้าจริงถ้าเริ่มเล่นใหม่อ่ะเยติหรือ Snap ก็ได้ตัวไหนตัวหนึ่งก่อน ถัดมาเป็น Shining Glitter นะครับ
จะทำการแสดงสุด perfect
เป็นตัวที่ลงดาดก็กลางๆ
เป็นไงทุกครั้งเลย
arena ก็กลางๆ ใช้ตีบอสไม่ได้ศึกผู้พิทักษ์ก็กลางๆ ตัวนี้กลางไปหมดเลยอ่ะ ผมคิดว่าความน่าปั้นอ่ะอยู่ที่ประมาณ 7 คะแนนซะด้วยซ้ำนะครับ มันไม่ได้โดดเด่นมากนะครับเสียดาย patch นี้เนาะมันไม่ได้โดดเด่นนะครับ
ไม่ จำเป็นต้องทำทุกอย่างให้ perfect
Rockstar เป็นตัวที่ลงดาดดีมาก arena กลางๆ
แค่มีเธอก็ perfect อยู่แล้ว
แล้วก็ ใช้ในการตีบอสกิลนะครับ ผมคิดว่าตัวนี้ความน่าปั้นอยู่ที่ประมาณ 8 คะแนนเลยนะ รวมๆ มันโอเคมันดี อย่างน้อยมันใช้งานจริงในการลงดาดแล้วก็ศึกผู้พิทักษ์ได้ดีมากๆนะครับ แถวถัดมาเป็นโกชีสถึง
ได้ยินบ่อยว่าดู
แบ็กเลมอนนะครับผม
สิ่งที่ส่องประกายล้วนเป็นของข้า
แถวนี้ตัวที่น่าสนใจผมว่า คิมสันคอร์เรลนะครับ
แสดงพลังที่แท้จริงนางเงือกอัญมณีให้ได้เห็น
คิมสันคอร์เรลเป็นตัวที่ลง arena เนี่ย ดีมากๆนะครับ และหลายคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยบางคนมันใช้เป็นทีม2แท้ง แต่ถ้าทีม1แท้งคิมสันก็ยังดีอยู่ แล้วก็ในการใช้งานจริง คิมสันก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์เยอะอยู่ ถึงแม้ว่าจะ drop ลงไปแล้ว ใช่ แต่ไม่ใช่ว่ามันดีน้อยลงนะ มันดีอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ arena season ล่าสุดเนี่ยผมใช้คิมสันเป็นตัวหลักเลยนะในการเล่นนะครับ คือทีมป้องกันผมก็ตั้งตัวอื่นแหละ แต่ทีมโจมตีเนี่ยผมต้องคิมสันเท่านั้นนะครับ ก็เลยเป็นตัวที่เอ้ยใช้งานได้ดี แล้วก็ลงดาดดีมากๆ ยิ่งในศึกผู้พิทักษ์ที่เขาปรับมาใหม่เนี่ย คิมสันนี่เป็นตัวที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ เพราะว่ามันช่วยเพิ่มความอึดให้กับทั้งทีมไง คือแท้งเกมนี้มันการใช้งานมันจะมีหลากหลายมาก บางตัว ดูดซับบางตัวแบบป้องกันตัวเดียวเลย บางตัวแบบล่อตัว damage เดียว แต่คิมสันเป็นตัวที่ buff ให้กับเพื่อนทั้งทีม ตัวมันอะ skill อาจจะดูไม่ได้โดดเด่นไปทางใดทางหนึ่งแต่มันอเนกประสงค์ ผมก็เลยเอ้ยตัวนี้ความน่าปั้นเนี่ยผมให้อยู่ที่ โหตอนนี้หรอผมให้10ได้เลยนะครับ10หรือ9แถวๆนี้ได้เลย คือตัวมันค่อนข้างยืดหยุ่นกว่า นะครับ แต่ arena เนี่ย arena มันไม่ได้เต็ม10นะ แต่ลงดาบผมให้9ถึง10เลย นะครับ ตัวนี้ดีตัวนี้ดีนะครับ
แสดงพลังที่แท้จริงของนางเงือกอัญมณีให้ได้เห็น
โกชีตัวนี้ก็
นางมาให้ข้า แล้วเจ้าจะได้สมบัติล้ำค่าเป็นของตอบแทน
ไม่ต้องพูดอะไรมากมั้งดีทุกโหมดอะนะครับ ลงดาบก็ดี arena ก็โกง ตีบอสไม่ได้นะครับ ตัวนี้ความน่าปั้นก็10นะครับผม แล้วก็บาร์ชีสนะครับบาร์ชีสเป็นตัวที่ ซีซั่นที่แล้วอะ arena เนี่ยเป็นตัวที่ดีมากๆ ดีในระดับเดียวกับคิมสันเลย แต่จะติดอยู่อย่างหนึ่งก็คือการลงดาบมันไม่ได้แบบเฉิดฉายอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็มันช่วยในการป้องกันตัว damage คุณจะเล่นกับนางฟ้าทะเลก็ได้ เล่นกับราชินีก็ได้ เล่นกับโกชิก็ได้นะครับ เป็นตัวที่โดดเด่นแค่ arena จริงๆ แต่โหมดอื่นมันเฉยๆมาก ผมคิดว่าตัวเนี้ยถ้าคุณเป็นสาย arena เนี่ยต้องทำแล้วคุณไม่ได้ใช้สาย arena หรือคุณแบบใช้คิมสันก็โอเคแล้ว ตัวนี้ก็ข้ามได้ ตัวนี้ความน่าปั้นผมให้อยู่ที่ประมาณสัก8นะครับ8ต่อไปเฟตตูชิเน่นะครับเฟตตูชิเน่เนี่ยโอ้โห ตัวนี้เนี่ย arena เนี่ยก็พอๆกับบาร์เลยนะครับ คือโอ้ไม่9ก็10เลยอะเท่าๆกับคิมสันเลยนะคิมสัน บาร์ชีสเฟตตูเนี่ย ในการลง Kingdom Arena เนี่ยผมให้3ตัวเนี้ยความเทพของมันอะเท่ากันเลยนะ แต่แค่ต่างแค่เรื่องลงด่าน แล้วก็เรื่องลงด่านเนี่ย แน่นอนนะครับเฟตโตชิเน่เนี่ยมันเป็นตัวที่ดึงดูดในการเล่น skill เดี่ยวไม่ถึงล่อพวกตัว damage เดี่ยวได้ดี แต่ใช้ลงศึกผู้พิทักษ์ไม่ได้ work ขนาดนั้น ใช้ลงศึกผู้พิทักษ์คิมสันยังเป็นเหนือกว่ามากๆ
พลังที่แท้จริงของนางเงือกอัญมณี
ผมก็เลยให้ตัวนี้ความน่าปั้นอยู่ที่9นะครับผม9ต่อไปเป็นโอ้โห มอสซาเรลล่าเป็นตัวที่ลงดาดโคตรดี arena กลางๆมากนะครับ
การเริ่มใหม่ ก็รวดเร็วกว่าการแก้ไข
ผมคิดว่าตัวนี้ความน่าปั้นอยู่ที่สักประมาณโอ้โห ลงดาดมันดีมากจริง7 ถึง 8ได้เลยแถวๆนี้มันติดที่ว่ามันทำดาวยากอ่ะเพราะว่ามันเพิ่งมีมาตู้สุ่มแล้วก็มันยังไม่มีมาให้แลกแล้วก็มันตัวมันเฉพาะทางมากๆคือแน่นอนแหละนะครับมันไม่ได้เล่นถ้าไม่ได้เล่นกับธาตุดินมันก็เล่นได้แต่ถ้าเล่นกับธาตุดินก็ดีใช่ไหมอย่างตัวเนี้ยในศึกผู้พิทักษ์ซีซั่นล่าสุดเนี่ยผมก็ใช้เจ้าตัวเนี้ย
ข้อผิดพลาดที่ซ่อนอยู่ในห้องชีสเพิ่ม
เป็นตัวหลักในการเคลียร์บาง
เยอะเลย
wave เลยเพราะมันดีในเรื่องของการลงดาบจริงๆ7หรือ8คะแนนดีว่า จริงๆมันก็เหมือนสลับกับบาสเนาะบาส arena ดีลงดาบเฉยๆไอ้ตัวนี้ลงดาบดี arena เฉยๆ
ในบางครั้ง การเริ่มใหม่
8 คะแนนแล้วกันผมว่าน่าจะได้อยู่นะครับ
เร็วกว่าการแก้ไขนะ
ถัดไปเป็นโอลิฟโอลิฟตัวนี้กากข้ามไปเลยนะครับ
การออกผจญภัยต้องดูแผนที่ให้ดีนะ
ทุกโหมดนะครับ ผมสุ่มแค่เพชรผมมันเยอะเฉยๆก็เลยสุ่มติดไว้ ต่อไปเป็นเยติน้ำแข็งย้อยนะครับ
ไม่ต้องกังวลไปนะเพื่อน
ตัวนี้เป็นตัวที่ผมว่าความน่าปั้นผมให้ 9 เลยนะครับ เป็นตัวที่ดีมากๆนะครับผมเพราะว่ามันเป็น special ที่มีภูมิคุ้มกันพิเศษ ไม่โดน damage ทำท็อปปิ้งง่าย ตัวนี้ท็อปปิ้งใช้เป็น Cool Time of Long โจมตีอัตรา critical ไม่ต้องมีลดเสียหายนะครับเป็นตัวที่หุยช่วยป้องกันเวลาที่มันทำงานมันช่วยป้องกัน damage เพื่อนร่วมทีม แล้วก็ลดเจ้าตัว damage ของทีมน้ำแข็งได้เยอะ ยิ่งในตอนนี้นะโอ้ทีมน้ำแข็งมันมาเดือดๆมากนะครับ แล้วก็โอ้โหเล่นคู่กับเล่นกับคิมสันบาร์โฮลี่อะไรได้หมดเอ้ยเล่นกับคิมสันไม่ได้ เล่นกับโฮลี่บาร์เฟโตชิเน่ได้ดีหมดเลยนะครับผมผมคิดว่าตัวนี้ความน่าปั้นก็ตามที่บอกไปเป็น 9 แต่ถ้าเทียบใน arena ก็ตามที่เคยพูดไป ถ้าณตอนที่อัดคลิปนี้เลยเนี่ย Snap ยังดีกว่านะผมยังให้ Snap ดีกว่า ตัวศึกผู้พิทักษ์ที่ผมบอกมันคือโหมดนี้นะ ที่มันตี monster เป็น wave ๆแล้วก็แข่งในเรื่องของคะแนนนิดนึงนอกนี้เขาปรับมาใหม่มันจะค่อนข้างยากกว่าเดิมพอสมไม่ค่อนข้างหรอกยากกว่าเดิมเยอะนะครับ แต่ก็มันก็เป็นความท้าทายใหม่ๆ ก็ลองดูนะครับเนี่ยอย่างโหมดนี้โอ้โหคิมสันนี่คือแบบสุดยอดนะครับคิมสันกับทัตตาแตงนี่คือตะแบกจริงๆ แล้วก็ชูครีมด้วยนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ